อืมเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้จะเป็นเรื่อง vectors ในระนาบสามมิติ ก็คือมันจะเป็นพื้นฐานของแคลคูลัสสามเนี่ยแหละที่จะว่าเราจะใช้มองเป็นรูปสามมิติละแล้วมันใช้อะไรได้อีกหลายอย่างแต่ในมุมที่ผมจะพูดผมจะไม่ได้บอกถึงม.ปลายเยอะแยะมากมายผมต้องการกล่าวสรุปเพื่อไปใช้ต่อโอเคเนาะ vectors ในระนาบสามมิติ ในสามมิติแล้วกัน นี่ โอเค vectors ในสามมิติ vectors คืออะไร vectors ปึ๊บ เรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือว่าจะให้คุณพูดถึง ระบบพิกัดฉากในสามมิติ พิกัดฉาก ในสามมิติ ลักษณะของมันคือจะมีแกน x แกน y แล้วก็แกน z ประมาณนั้น สองมิติคุณรู้อยู่แล้วอันนี้คุณต้องเพิ่มมานิดนึง แกน x อยู่นี่ที่เขานิยามกันนะนี่แกน y อันนี้แกน z ให้คิดซะว่าตัว x ตัวนี้มันพุ่งออกมานอกกระดานเว้ย จริงๆเป็นมุมเหมือนหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาอะไรว่าไปเนี่ยตรงเนี้ย มันพุ่งออกมานอกกระดาน อ่าตึ๊ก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 มองให้มันเป็นสามมิติอ่ะเหมือนเป็นมุมห้องให้คุณนึกนะนี่คือมุมห้องที่คุณเห็น แกน x ตัวนี้มันก็เป็นกำแพงซีกหนึ่งที่พุ่งออกมาแกน y ก็เป็นกำแพงตรงแกน z ก็เหมือนกับเป็นความสูงขึ้นไปถึงเพดาน นี่คือลักษณะของสามมิติ แต่คุณต้องพลอตจุดให้เป็นอืมเดี๋ยวให้ดูโจทย์ตัวอย่างที่หนึ่งนะตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง จงใส่จุด ตัวนี้ หนึ่งสองสาม เออ หนึ่งสองลบหนึ่ง อืมมีปึ๊บ จุดอะไรสองลบสองหนึ่ง และ เอ่อลบสามสองสอง ลงในพิกัดฉากสามมิติ ปึ๊บอ่าผมก็จะแบ่งผมก็จะแบ่งกระดานปึ๊บ ผมจะใส่นะไอตัวนี้ก็จะให้เขียนให้เห็นภาพก่อน แกน x แกน y แกน z ลักษณะอย่างนี้ นี่ <coughs> พอได้มาเป็นนี้เสร็จปุ๊บ พิกัดแรกก่อนหนึ่ง สอง สามก่อน x วัดมาข้างในเนี่ยหนึ่ง แกนสเกล x กับสเกล y ให้ใช้สเกลเดียวกันความยาวเท่ากันแต่ x ตัวเนี้ยเนื่องจากมันเป็นตัวที่พุ่งออกมาตามระยะสายตาคุณจะวัดเป๊ะๆเท่ากับเอ่อ y กับ z เนี่ยไม่ได้ต้องวัดให้มันสั้นกว่าหน่อยนึงแต่มันก็คือหนึ่งหน่วยนั่นแหละ อ่า ผมต้องการพลอตจุดหนึ่ง สอง สามนะ x วัดมาหนึ่ง y อ่ะสอง หนึ่ง สองนี่ x นะ z วัดไปสามใช้สเกลเดียวกันหนึ่ง ประมาณเอาสอง สาม นี่อยากได้จุดเนี้ยทำไงมันอยู่ตรงไหน คุณต้องค่อยๆวาดรูปด้วย สร้างเส้นก่อนให้มันขนานก่อน สองใส่นี่นะครับ หนึ่งนะตึ๊ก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 ไล่มาให้ขนานกับแกน y ส่วนแกน y นะตำแหน่งสองไม่ใช่ว่าคุณลากตรงๆมาด้วยต้องลากให้ขนานกับแกน x ปึ๊บคุณได้จุดละจุดตัดละ ส่วนแกน z ทำไงมันมีสองประเด็นคุณต้องสร้างรูปกล่องเอาอ่านี้ คุณไล่ขึ้นมา ขนานกับแกน z ทางขวานะ ขนานกับแกน y ตัวนี้เหมือนกันขนานแกน z ขึ้นมา ตรงนี้ก็ขนานแกน z ขึ้นไป มันเป็นกล่องแล้วเนี่ย พอมาถึงตรงนี้ณจุดนี้นะคุณต้องลากขนานแกน x แล้วมันจะเป็นจุดตัดอ่าดู ปึ๊บอยู่นี่ จุดตัดกับที่ลากจาก x ขึ้นมาด้วย แล้วก็ลากไอ้จุดตัดเนี้ยมาทางฝั่งนี้ขนานแกน y นะมันจะมาตัดพอดีเลยนี่ก็เหมือนกัน นี่จุดที่ได้ของคุณคือจุดนี้ พิกัดจุดนี้แหละที่เห็นเนี่ยแหละปึ๊บมันจะลอยเป็นรูปกล่องเนาะนี่คือพิกัดจุดหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะ หนึ่ง สอง นี่คือจุดนี้ แค่นั้นเอง นี่คือวิธีวาด กับจุดที่สอง หนึ่ง สองลบหนึ่ง หนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง z เป็นลบหนึ่งก็เป็นไง ลงมาข้างล่างใช้สเกลเดียวกันปึ๊บ มันลงมาข้างล่างคุณต้องวาดเป็นกล่องนี้ จากจุด z ตรงนี้คุณต้องลากขนานแกน x แล้วไง ได้จุดตัดละนะ ตรงนี้ ลากขนานแกน y y ก็ลากลงมาตามแกน z ปั๊บ ก็ลากไป พยายามอย่างงงรูปเลยนะจุดนี้คุณต้องขนานแกน x ปุ๊บคุณจะได้ละอันนี้ลงมาจะพอดีกัน ตำแหน่งนี้จะเป็นจุดอะไร หนึ่ง สอง ลบหนึ่งตัวนี้ นี่จุดนี้ มันอยู่ข้างใต้ จุดต่อไปนะเป็น สอง ลบสอง หนึ่ง สองคือแกน x วัดมาสองและหนึ่งปุ๊บอ่ะสองอยู่นี่วัดกันมานี่ลบหนึ่งนี่ลบสอง เอ้ยสองเฉยหนึ่งสองลบสองจะเป็น y ไปทางซ้าย หนึ่ง นี่ลบสอง อันนี้สองนะ หนึ่งขึ้นมาตัวตัว z ขึ้นมาหนึ่งตัวนี้ปุ๊บ ต้องสร้างกล่องจากตรงนี้แหละเนี่ยไล่ไป ไล่มาละ พยายามเขียนมีบรรทัดให้มันตรงหน่อยนะ นี่เหมือนกันไป ทำไมลากเกินมาเหตุผลก็คือณตรงเนี้ยมันจะต้องเขียนให้ขนานแกน x ตรงลบสองนะ เสร็จแล้วทำไงไล่ขึ้น ไล่ขึ้น อันนี้ก็ต้องขนานแกน x มาอีกปั๊บ ขนานแกน y เจอละ จุดนี้ นะจะเป็นรูปกล่องลองดูดีๆจะเป็นรูปกล่องนะ มีส่วนสูง มีด้านไหนนะเส้นขนาน มีหัวกล่องไปจุดนี้จะเป็น สองลบสอง หนึ่ง มุมกล่องตรงนี้ อีกจุดหนึ่ง อะไร ลบสามข้างหลังแล้วทีเนี้ยรูปแม่งงงตายแน่นอน พยายามลากเส้นนะข้างหลัง วาดได้ไหมลบสามเลย ลบหนึ่ง ลบสองให้ดูแค่ตัวข้างหลังมันจะไม่งงปั๊บลบสามมาละ แกน x คือลบสามแบงหลัง สองอันนี้ลบสามใส่ไปก่อน สองคือแกน y ตำแหน่งเดิมเลยตำแหน่งนี้ พยายามลากให้มันขนานหน่อย ประมาณนี้ ลบสามสองไล่ไปแล้วตรงนี้คุณต้องลากให้มัน เอ่อ ขนานแกน y เนี่ยมาแล้วปุ๊บนี่คือ เห็นไหม x ลบสาม y สองแต่ z มันต้องขึ้น ขึ้นเสร็จขึ้นไปเท่าไหร่สอง นี่สองมีอยู่แล้วนี่ ปุ๊บ คุณต้องลากไล่เพราะมันเป็นกล่องไปทางนี้ พยายามอย่าให้แบบ ผมลบตรงนี้ไปก่อน นี่คือแกน z ด้วย รูปมาปุ๊บคุณต้องดูด้วยรอบมันไม่งั้นไม่งงแน่เลย และแกน z ตัวนี้คุณต้องลากให้ขนานแกน x อ่าเจอจุดตัดแล้วปั๊บตรงนี้ ตรงนี้ก็ลากส่วนสูงขึ้นมาเหมือนกัน กล่องเรื่องวะเนี่ย อันนี้ผมก็จะลากมาที่ตำแหน่งสอง เจอแล้ว จุดมันอยู่นี่ x อะไร ลบสามลงไปลึกปุ๊บ y สองมานี่ปุ๊บ ขึ้นมาเท่าไหร่ สองหนึ่งสอง แค่นี้ หลักการอันนี้คือวาดแบบตัวเต็มทีนี้ บางคนอาจจะดูแล้วงงผมจะแยกวาดให้คล้ายๆแบบมองเป็นแบบ free body diagram แต่ว่าหนึ่ง สอง สามเวลาวาดจริงๆอ่ะจะให้ดูเป็นลายตัวอันนี้ผมเล่นวาดรวมเลยปุ๊บมันอาจจะงง อ่ะเดี๋ยวผมลบตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ่ะทีนี้ผมจะวาดแบบแยก สมมติจุดหนึ่ง สอง สามเลย อยากทำปั๊บ ปั๊บแกนผมกำหนดแกนเลยปั๊บ x อันนี้ y z หลักการหนึ่ง x วัดมาหนึ่งเนี่ยวัดมาเลยปั๊บคุณจะลากมาคุณจะลากเข้มๆมาหน่อย หนึ่ง y อะไรสองให้คุณวัดมาทางขวาเลยสองหน่วย หนึ่ง สอง ใช้สเกล y หน่อยด้วย ว่า y หนึ่งขีดมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยสอง ความเป็นจริงมันจะ เป็นคล้ายๆรูปกล่องคุณจะนับจากตรงนี้มาสองหน่วยของ y ขึ้นเลยสามเนี่ยคุณนับมาเลย z เป็นหนึ่ง สอง สามใช่ไหมแต่สเกลคุณขึ้นมาปุ๊บมันไม่ถึงหรอก นี่คือจะขึ้นมาสามหน่วยเหมือนกันให้ใช้สเกลเดียวกันหนึ่ง สอง สามเนี่ยได้ละจุดคุณอยู่ตรงนี้ เนี่ยจุด หนึ่ง สอง สามเนี่ยอยู่นี่ แล้วคุณก็ค่อยต่อเติมมันเป็นรูปกล่องก็ได้เนี่ย ค่อยต่อเติมมันไปเดี๋ยวเนี่ย อันนี้มันเป็นแนวมาอย่างนี้อยู่แล้วปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวนะ ไล่ขึ้น เขียนลางๆรอไปลางๆแล้วกัน เนี่ยมันจะเป็นรูปกล่อง หนึ่ง สอง สามอยู่นี่ แค่นั้นเอง อ่าจุดถัดไปอันนี้ดูนี้จะดูง่ายหน่อยนะเดี๋ยวให้ดูจุดถัดไป จุดถัดไป จุดถัดไปเป็น หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง วาดมาปั๊บปั๊บปั๊บ แกน x แกน y หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง x เป็นหนึ่ง สอง y มาทางขวาเลยสองหน่วย สเกลมันต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วปั๊บปั๊บสองหน่วย z เป็นไงลบหนึ่งลงข้างล่างเลย สเกลเดียวกับ y เนี่ยเสร็จละ จุดมันอยู่นี่แต่คุณต้องมองสร้างให้มันเป็นกล่องไว้ให้มันเป็นสามมิติหน่อย เนี่ยปั๊บนี่ก็ลงมาแล้วปั๊บ ประมาณนี้ นี่อยู่ข้างหลัง นี่คือหนึ่ง สอง ลบหนึ่งนี่เป็นรูปกล่องเวลานะ นี่คือการต่อเติมมันครบนะมันอยู่ด้านมุมล่าง โอเคถัดไป สอง ลบสอง หนึ่ง สร้างเหมือนเดิมสเกลคร่าวๆ x y z สอง x วัดมาสอง หนึ่ง สอง y ก็ลบสองต้องไปทางซ้าย หนึ่ง สอง ผมก็ตีสเกลเอา z เป็นไงต้องขนานด้วยตรงนั้น z ต้องขึ้นมาเท่าไหร่หนึ่งแค่นี้ z หนึ่ง แล้วคุณก็ วาดให้มันเป็นรูปกล่องเอาก็ได้ละเนี่ยตรงนี้คือจุด สอง ลบสอง หนึ่ง เป็นรูปกล่องได้ไหมปั๊บก็มา สอง สองวัดมา x สอง สองมาปุ๊บลบสอง y นี้ปุ๊บขึ้นหนึ่งปุ๊บหนึ่งหน่วย ก็จะเป็นรูปกล่องไป ตัวต่อไปลบสาม สอง สองเดี๋ยวให้ดู ตัวต่อไป ลบสาม สอง สองปึ๊บปึ๊บ x y z ลบสามนี่คืออะไร x วัดลบสามไม่ต้องวัดไปข้างหลัง ลบสาม ลบหนึ่งลบสองลบสามอยู่นี่อ่ะสมมติ y วัดมาสองวัดมาทางขวาสองหน่วย มานี้ Z วัดขึ้นไปเท่าไหร่สองหน่วย ผมจะไปดูแล้วปั๊บ ใช้สเกลเดียวกับ y นะหนึ่งสอง เนี่ยเสร็จละคุณได้แล้วตรงนี้ นี่คือลบสามสองสอง แล้วถามว่าจะให้มันเป็นกล่องยังไงวะนะ ก็ต้องวาดสิ อันนี้ก็สองหน่วยเหมือนกันตึ๊ดตึ๊ด x ขึ้นมาสองหน่วยเหมือนกัน ประมาณนี้ พยายามใช้สเกลมัน ใกล้เคียงกันหน่อยนะเว้ย สเกลตรงนี้ไม่ได้เรื่องแล้วนะ x เอ่อ z ขึ้นมาสองหน่วย เออมาตรงนี้ ต้องลองวาดอ่ะแล้วมันถึงจะเห็นภาพว่าเออ เนี่ยเป็นกล่องแล้วเนี่ย ลากมาจากจุดนี้คุณก็สร้างเป็นรูปกล่องขึ้นมามันจะเห็น ลบสามสองสองเสร็จแล้วแต่มันกล่องที่ลึกเข้าไปข้างหลัง อันนี้จบตัวอย่างที่หนึ่งแล้วนะ ต่อไปที่ผมจะบอกก็คือในระนาบเอ่อสามมิติตัวเนี้ยมันจะมีเขาเรียก octant ไม่ได้เรียก quadrant quadrant มันถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนถูกไหม quadrant หนึ่ง สอง สาม สี่หรือจตุภาค อันนี้ octant มันแบ่งออกเป็นแปดส่วน แปดส่วนที่ว่าคุณนึกถึงภาพ the cube ที่แบบในเรื่องหุ่นยนต์หุ่นยนต์อะไรสักเรื่องนะ ไปลองคิดดูมันเป็นแท่งแท่งสี่เหลี่ยมๆนะแต่มันจะถูกสับอ่ะเดี๋ยวผมมีอุปกรณ์นิดนึงปั๊บ นี่ ให้นึกภาพออกปั๊บปั๊บ อันนี้แกน y นี่แกน z ด้วยแกน x มันพุ่งออกมา สังเกตว่านี่นี่คือ octant ที่หนึ่งตัวนี้เลยปั๊บนี่เลย x พุ่งมานี่ octant ที่หนึ่งนะผมจะเขียนนะนี่ octant ที่หนึ่งเครื่องหมายจะเป็นบวกหมด octant สองก็คือว่าคุณจะต้องดูมันขยับเข้าไปข้างในอยู่ข้างหลังคือตัว x เป็นลบว่างั้นเถอะเนี่ย octant สอง อ่า octant สองอันนี้ octant หนึ่งเนี่ย octant หนึ่งคืออยู่ใน เนี่ยต้องดูรูปอ่ะ กล่องแรกเนี่ย octant หนึ่งกล่องเนี้ยที่ผมว่านี่คือ octant หนึ่งกล่องนี้ นี่เนี่ย octant นะ จะมีแปดส่วนแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาไปหนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่ง สองอยู่หลัง สามอยู่มานี่สี่นะ แล้วถามว่าตัวห้าอยู่ไหนมันอยู่ใต้เลขหนึ่งนะตัวห้า octant ที่ห้าอยู่ใต้เลขหนึ่ง ห้าหกก็จะอยู่หลังไปเห็นนะอยู่หลังเลขห้าไป เจ็ดก็จะเป็นทวนมาอยู่ใต้เลขสามเนี่ย แปดก็ขยับมาที่นี่ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า octant octant ที่หนึ่งจะเป็นบวกหมดส่วนใหญ่ก็จะกล่าวแค่ octant ที่หนึ่ง และที่เหลือให้คุณจินตนาการเอาแล้วมันจะไล่เอาตามรูปนั่นเลยเนี่ยแกน x ก็คือเนี่ยมันพุ่งออกมาตามตรงกลางนี่แหละ มันคั่นอยู่ระหว่าง octant หนึ่งกับสี่ไอ้ฝั่งซีกเนี้ย octant สี่ ข้างหลัง octant สอง พอนึกภาพออกนะใต้นี่มีห้ากับแปดนะคุณก็ผมเขียนให้พอสมบูรณ์ นี่คือลักษณะของมัน ของระยะเอ่อสามมิติ เรื่องต่อไปที่ผมจะกล่าวถึงการหาระยะห่าง ของจุด โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อน